สวัสดีค่ะก็ในส่วนของการรักษาใหม่ๆนะคะในปัจจุบันนะคะก็โรคพาร์กินสันนะคะก็ถือว่าเป็นโรคความเสื่อมของระบบประสาทนะคะซึ่งก็การรักษาส่วนใหญ่นะคะมักจะ target นะคะอยู่ที่สมองนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการรักษานะคะก็คือตัวถุงมือพาร์กินสันลดสั่นนะคะอันนี้ก็เป็นผลงานของทางศูนย์นะคะที่เพิ่งได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินะคะในปีที่ผ่านมาค่ะก็โรคพาร์กินสันนะคะผู้ป่วยส่วนใหญ่นะคะมักจะมีอาการแสดงหลักๆนะคะก็คือเรื่องของอาการสั่นนะคะแล้วก็เรื่องของอาการเคลื่อนไหวช้านะคะทีนี้จากวิดีโอนะคะก็เป็นคุณมูฮัมหมัดอาลีนะคะซึ่งก็เป็นนักมวยนะคะที่มีชื่อเสียงนะคะซึ่งท่านก็มีปัญหาเรื่องของอาการของโรคพาร์กินสันนะคะแล้วก็มีอาการสั่นโดดเด่นนะคะซึ่งเราพบว่าอาการสั่นนะคะพบได้บ่อยในผู้ป่วยโรคพาร์กินสันนะคะแล้วอย่างภาพที่เห็นเลยค่ะคือทำให้เสียภาพลักษณ์นะคะมีภาพลักษณ์ของการเป็นโรคนะคะถามว่าผู้ป่วยโรคพาร์กินสันนะคะในปัจจุบันมีประมาณเท่าไหร่นะคะเราเชื่อว่ามีกว่า10ล้านรายนะคะแล้วก็กว่า70%ผู้ป่วยนะคะก็จะมีอาการสั่นนะคะปัจจุบันนะถามว่าการรักษาอาการมือสั่นนะคะในผู้ป่วยโรคพาร์กินสันทำได้อย่างไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะส่วนใหญ่การรักษาโรคนะคะเรามักจะใช้เป็นยาเป็นหลักนะคะซึ่งพบว่ามักจะลดอาการได้ดีแหละแต่มักจะลดอาการได้ไม่ค่อยหมดนะคะยารับประทานรักษาโรคพาร์กินสันปัจจุบันนะคะจะลดได้มากสุดประมาณ 50% ของความรุนแรงของอาการสั่นเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเราต้องการที่จะให้สั่นนะคะหายไปเลยนะคะหรือลดได้มากๆเลยนะคะจำเป็นต้องใช้การผ่าตัดสมองนะคะซึ่งก็คือเป็นการผ่าตัดฝังเครื่องกระตุ้นสมองส่วนลึกด้วยไฟฟ้านะคะหรือ Deep Brain Stimulation นะคะอันนี้ก็เป็นวิดีโอขณะที่หมอผ่าตัดร่วมในเคสผ่าตัดผู้ป่วยนะคะในห้องผ่าตัดนะคะก็ ผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็มักจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดมากๆนะคะว่าหนึ่งมันเป็นการผ่าตัดค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็จะกังวลเรื่องของผลข้างเคียงนะคะอันนี้ก็เลยเป็นที่มานะคะของการวิจัยของเรานะคะว่ามันมีการรักษาอื่นอีกไหมนะคะซึ่งสามารถที่อาจจะคงไม่ได้มาถึงขั้นทดแทนหรอกนะคะแต่อาจจะมาช่วยนะคะเพื่อเป็นการเสริมนะคะการรักษาเพื่อทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าอาการของตนเองนั้นนะมันยังไม่เยอะมากพอที่จะต้องไปถึงการรักษาแบบรุนแรงเช่นการผ่าตัดเป็นต้นค่ะก็เป็นที่มาของการรักษาด้วยถุงมือลดสั่นนะคะซึ่งก็อันนี้ก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ผลข้างเคียงต่ำนะคะแล้วก็ราคาที่เข้าถึงได้นะคะ ตัวถุงมือนะคะก็มีวิธีการใช้งานที่ไม่ยากนะคะก็เป็นการสวมใส่นะคะที่ด้านใดด้านหนึ่งของร่างกายนะคะส่วนใหญ่ผู้ป่วยโรคพาร์กินสันจะมีอาการสั่นด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะคะแล้วมักจะสั่นที่มือนะคะแล้วก็ให้สั่นให้ผู้ป่วยเนี่ยใส่ในด้านที่มีปัญหาเรื่องของอาการสั่นมากที่สุดนะคะตัวอุปกรณ์นะคะก็จะมีการ detect นะคะลักษณะของอาการสั่นนะคะที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะมีการปลดปล่อยนะคะกระแสไฟฟ้านะคะเพื่อไปกระตุ้นกล้ามเนื้อมือนะคะเพื่อลดอาการสั่นที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ถามว่าอาการสั่นนั้นนะคะลดได้ดีๆเหมือนกับการผ่าตัดสมองไหมนะคะบอกเลยว่าคงไม่ได้นะคะเพราะนี่เป็นการกระตุ้นที่ภายนอกนะคะแต่เราเชื่อว่ากลไกการสั่นนะคะไม่ได้มีแต่ในสมองมีทั้งกลไกภายนอกด้วยนะคะซึ่งตัวถุงมือก็เป็นตัวที่ไปปรับทางด้านนอกนะคะและเราก็มีผลงานวิจัยทางวิชาการที่สนับสนุนการศึกษานี้พอสมควรนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งในตัว Machine Learning นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์พีรพลนะคะสำหรับตัว paper นี้นะคะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวรางวัลนะคะที่ตัวโครงการนี้ได้รับนะคะเรื่องของถุงมือพาร์กินสันนะคะ มาดูอันที่ 2 ต่อค่ะในเรื่องของตัว Deep Brain Stimulation นะคะ Deep Brain Stimulation เป็นการรักษาหนึ่งนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคพาร์กินสันนะคะซึ่งมีอาการรุนแรงนะคะรุนแรงของที่อธิบายก็คือว่ามักจะมีปัญหาในเรื่องของการตอบสนองต่อยาที่ไม่สม่ำเสมอผู้ป่วยโรคพาร์กินสันส่วนใหญ่นะคะเวลารักษาในช่วงแรกนะคะมักจะตอบสนองต่อยาดีนะคะแต่มักจะดีประมาณสัก 3-5 ปีนะคะหลังจากนั้นผู้ป่วยก็จะรู้สึกว่าผลในการตอบสนองต่อยาเนี่ยมันลดน้อยลงไปกว่าเดิมนะคะหรือรู้สึกว่ารับประทานยาแล้วมันดูเยอะไปมันมากไปบางคนมีอาการยุกยิกมีอาการไร่รำหลังจากที่รับประทานยาเป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้อาการดังกล่าวนั้นลดลงนะคะปัจจุบันก็จะมีการผ่าตัดฝังเครื่องกระตุ้นสมองส่วนลึกนะคะคิดง่ายๆว่าผู้ป่วยโรคพาร์กินสันนะคะมีกลุ่มเซลล์ประสาทสมองอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งทำงานเยอะเกินไปนะคะซึ่งกลุ่มเซลล์นั้นเนี่ยมี3ชื่อหลักๆนะคะก็คือมี subthalamic nucleus นะคะมี globus pallidus interna นะคะแล้วก็ทาลามัสที่ทำงานเยอะไปพอทำงานเยอะก็เลยสั่งให้ผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวช้ามีอาการสั่นมีอาการแข็งเกร็งนะคะเพราะฉะนั้นด้วยกลไกนะคะของการผ่าตัดฝังเครื่องกระตุ้นสมองส่วนลึกนะคะจะเป็นการวาง ตัว lead นะคะไปในสมองผู้ป่วยนะคะแล้วก็ไป target ที่ตรงกลุ่มเซลล์ประสาทสมองส่วนลึกนั้นนะคะโดยผ่านทางการเจาะรูนะคะของทางประสาทศัลยศาสตร์นะคะซึ่งทางเราที่เป็นแพทย์ทางด้านการเคลื่อนไหวเราก็จะเข้าไปในห้องผ่าตัดร่วมกันนะคะในการประเมินสัญญาณในห้องผ่าตัดนะคะแล้วตัวกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะมันจะเป็นตัวไปลดการทำงานนะคะของกลุ่มเซลล์ประสาทสมองที่ทำงานเยอะเกินไปทำให้ผู้ป่วยสามารถที่จะเคลื่อนไหวกลับมาเป็นได้อย่างปกตินะคะข้อดีคือสามารถที่จะปรับลดหรือเพิ่มขึ้นของการกระตุ้นไฟฟ้าได้นะคะอันนี้ก็เป็นวีทัศน์ผู้ป่วยนะคะก่อนกับหลังค่ะการผ่าตัดฝังเครื่องกระตุ้นสมองส่วนลึกด้วยไฟฟ้านะคะคนไข้ส่วนใหญ่มักจะชอบถามค่ะว่าผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะว่ายน้ำได้ไหมนะคะว่ายน้ำได้นะออกกำลังกายได้นะคะแต่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะกิจกรรมต่างๆนะคะซึ่งมีการกดทับนะคะบริเวณที่มีการฝังอุปกรณ์นะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุอันนี้ก็เป็น คำอธิบายนะคะว่าทำไมนะคะการผ่าตัด DBS นะคะถึง work ในผู้ป่วยโรคพาร์กินสันนะคะเพราะมันเป็นการไปปรับกลไกในสมองนะคะซึ่งทำให้ลดอาการเคลื่อนไหวช้าแล้วอาการสั่นที่เกิดขึ้นนะคะ ปัจจุบันก็มีการศึกษาอื่นเพิ่มเติมอีกค่ะ DBS นะคะเป็นการกระตุ้นนะคะด้วยกระแสไฟฟ้าความถี่สูงนะคะสูงมากกว่า 100 เฮิรตซ์นะคะฤทธิ์จะมีเทียบเท่ากับการทำ ablation หรือการ ablative เป็นการลดการทำงานของกลุ่มเซลล์ประสาทนั้นค่ะเพราะฉะนั้นปัจจุบันนะคะคนไข้บางส่วนนะคะไม่กล้าผ่าตัด DBS เพราะอะไรเพราะส่วนหนึ่งเป็นการผ่าตัดใหญ่นะคะแล้วก็มีการฝังเครื่องไปในร่างกายด้วยนะคะเพราะการฝังเครื่องผลที่ตามมาก็คือว่าเมื่อเราอุปกรณ์ภายนอกในร่างกายบางอันเราจะทำไม่ได้นะคะเช่นการทำหัตถการบางอย่างการทำสแกนสมองบางชนิดนะคะเช่น MRI อาจจะมีข้อจำกัดนะคะการทำพวก Deep Heat Treatment อาจจะทำไม่ได้เลยเป็นต้นนะคะแล้วเพราะฉะนั้นคนไข้บางส่วนนะคะที่เป็นพาร์กินสันนะคะหรือเป็นโรคกลุ่มใกล้เคียงกันที่สามารถรักษาได้บางคนเขาก็ไม่ต้องการที่จะผ่าตัดก็จะมีการรักษาในกลุ่มที่เป็นแบบ ablative surgery นะคะเข้ามาเป็นตัวเสริมนะคะแต่ข้อเสียก็คือว่าการผ่าตัด ablative surgery มักจะทำได้เพียงหนึ่งข้างนะคะเพราะถ้าทำสองข้างผู้ป่วยอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการ พูดไม่ชัดนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องของการกลืนลำบากเป็นต้นนะคะ อีกหนึ่ง option นะในเรื่องของการทำ ablative surgery คือ เวลาที่เราทำผ่าตัดนะคะ ส่วนใหญ่ต้องมีการเปิดกะโหลกนะคะ มีการเจาะนะคะในส่วนของผิวหนังลงไปนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ก็คือตัว MRI guided focused ultrasound นะคะ เป็นการยิงนะคะตัว ultrasound นะคะจำนวนเป็นหลาย ๆ พันหลาย ๆ หมื่นซอสเลยนะคะ เข้าไปในตำแหน่งเดียวโดยที่ไม่ต้องเปิดกะโหลกนะคะ เวลาตัว ultrasound หลาย ๆ ซอสนะคะรวมกันนะคะผ่านตัว MRI guide นะคะ มันจะสามารถที่จะทะลุทะลวงนะคะกะโหลกเข้าไปได้นะคะ แต่ไม่ทำให้เกิดปัญหาต่อกะโหลกด้านนอกเพราะมันรวมกันเป็นพันซอสเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีฤทธิ์นะคะเทียบเท่ากับการทำลายที่จุดใดจุดหนึ่งในสมองเลย อันนี้คือการผ่าตัดนะคะ เพียงแต่ไม่ต้องเปิดกะโหลกเท่านั้นเอง ไม่เห็นแผลข้างนอกเท่านั้นเอง แต่คือ true surgery เลยนะคะ อันนี้ก็มีข้อมูลค่ะว่าสามารถที่จะช่วยลดเรื่องของอาการสั่นได้ชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคสั่นในผู้สูงอายุ essential tremor นะคะ หรือโรคสั่นในผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน เช่น tremor dominant Parkinson disease ค่ะ อันนี้ก็เป็นทัดผู้ป่วยนะคะ ก่อนกับหลังนะคะ ที่มีอาการสั่นนะคะ แล้วก็ได้รับการผ่าตัดนะคะ ตัว MRI guided for ultrasound ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ก็เราพูดถึงการผ่าตัดนะคะที่เป็น ผ่าตัดสมองไปแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นอัน การกระตุ้นสมองแบบไม่ผ่าตัดหรือเราเรียกว่า non invasive brain stimulation นะคะก็ประกอบด้วย2อย่างค่ะก็คือเป็นการ จริงๆเขาใช้คำว่าไม่รุกรานนะคะมันก็ดู จริงๆหนูเปิดมาในจาก Google เลยนะคะจริงๆแต่ว่าจริงๆถ้าพูดง่ายๆคือไม่ได้ผ่าตัดนะคะก็คือเป็นการกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือเราเรียกว่า transcranial magnetic stimulation นะคะถ้าในรูปนี้ก็จะเห็นว่าเป็นการเอาเป็นเหมือน คอยของแม่เหล็กเนี่ยวางลงไปที่บนผิวสมองแล้วก็ไปกระตุ้นทำให้เกิดเหนี่ยวนำทำให้เกิด magnetic field เนี่ยไปกระตุ้นทำให้เกิด electrical field ด้านในสมองนะคะก็อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของทำงานของเซลล์นะคะที่บริเวณผิวสมองแล้วก็ network ของมันนะคะก็ขึ้นอยู่กับบริเวณที่กระตุ้นค่ะอย่างเช่นถ้ากระตุ้นบริเวณกล้าม ของ motor cortex หรือว่าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวก็จะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวถ้าเลื่อนไปข้างหลังก็อาจจะเป็นเรื่องของการรับรู้หรือว่าอาจจะเคลื่อนมาด้านหน้านิดหน่อยก็จะเป็นตัวการกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวอีกทีหนึ่งนะคะหรืออันที่2ก็คือเป็นการกระตุ้นสมองด้วยไฟฟ้ากระแสตรงหรือ transcranial direct current stimulation นะคะก็จะเป็นรูปนี้ก็คือจะวางเหมือนเป็น ขั้วบวกกับขั้วลบนะคะแล้วจะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของเซลล์สมองบริเวณที่วางค่ะ นั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะมีผลเฉพาะต่อบริเวณผิวสมองนะคะที่บริเวณใกล้เคียง นะก็บอกว่าการกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีผลยังไงในโรคพาร์กินสันนะคะก็มีได้2ทางค่ะก็ช่วยในแง่ของการเคลื่อนไหวบอกว่าอาจจะทำให้เคลื่อนไหวดีขึ้นนะคะอาจจะทำให้การเดินการทรงตัวโดยเฉพาะอาการเดินติดก้าวไม่ออกดีขึ้นอันนี้ก็อาจจะขึ้นกับบริเวณที่ไปกระตุ้นนะคะอย่างเช่นกระตุ้นบริเวณ supplementary motor area หรือว่าเราเรียกว่าเป็นบริเวณ หน้า อ ของผิว motor cortex นะคะหรือว่าทำให้เกิดการเคลื่อนไหวอาการเคลื่อนไหวช้าดีขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะทำให้เกิดอาการลดอาการยุกยิกที่เกิดจากการตอบสนองต่อยาไม่สม่ำเสมออย่างที่อาจารย์อรนงค์เรียนไปนะคะว่าเป็นพาร์กินสันมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้บางทีกินยาไปนิดนึงยาก็อาจจะไม่ออกฤทธิ์นะคะกินไปพอกินไปเพิ่มไปนิดหน่อยก็เกิดการยุกยิกนะคะก็มีการกระตุ้นบริเวณผิวสมองตรงนี้ก็จะทำให้รักษาอาการเหล่านี้ได้นะคะ แต่ว่าอาการอีกอันนึงที่ช่วยได้ชัดเจนเลยนะคะโดยที่อันนี้จริงๆมี FDA ของอเมริกาเนี่ย approve แล้วนะคะก็คือโดยเฉพาะอาการซึมเศร้านะคะซึ่งเจอได้ในโรคพาร์กินสันเจอได้บ่อยเนาะเป็นการนอกเหนือการเคลื่อนไหวที่เจอได้บ่อยนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยอันนี้เกิดจากการศึกษาที่อาจจะไม่ได้เป็นการศึกษาใหญ่นะคะอาจจะต้องรอการศึกษาที่ใหญ่กว่านี้เพื่อยืนยันผลการรักษานะคะเนื่องจากว่าการตอบสนองของผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยในการกระตุ้นด้วยคลื่นไฟฟ้าสมองเนี่ยอาจจะยังไม่เหมือนกันแล้วก็อย่างที่อาจารย์รุ่งโรจน์เรียนว่าบางทีในสมองของเราอ่ะมันเกิดจากการที่ทำงานตรงนี้ผิดปกติบางส่วนทำงานเพิ่มบางส่วนเป็น compensatory mechanism เพราะฉะนั้นการกระตุ้นบริเวณสมองใน บริเวณต่างๆในแต่ละคนอาจจะทำให้เกิดการ response ที่ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือยังไม่มีผล การศึกษาถึงระยะยาวว่าเรากระตุ้นครั้งหนึ่งอยู่ได้นานเท่าไหร่ก็มีหลายการศึกษาเลยค่ะคิดว่าเอ๊ะกระตุ้นครั้งหนึ่งอยู่ได้กี่วันอยู่ได้กี่สัปดาห์ต้องมากระตุ้นบ่อยๆแค่ไหนยังไงนะคะนั้นเรื่องของโปรโตคอลหรือว่า ลักษณะการ ที่จะกระตุ้นเนี่ยจะไม่เหมือนการผ่าตัดเนี่ยมีการแบบรักษามานานมากแล้วแต่อันนี้เนี่ยก็คือยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองแล้วมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีช่วยได้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ ส่วนการกระตุ้นด้วยไฟฟ้ากระแสตรงนะคะก็อาจจะช่วยเหมือนกันนะคะก็อาจจะช่วยเรื่องของการเดินการเคลื่อนไหวช้าเขาบอกว่าก็ขึ้นอยู่ อาจจะช่วยได้โดยเฉพาะการทำงานของมือเมื่อกี้อย่างที่อาจารย์เรียนว่าเวลาเราใช้พวกดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยเราจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของมือของคนไข้เนี่ยบางทีจะเปลี่ยนแปลงไปบางคนเนี่ย เป็นอาจจะเป็นอาการแรกเลยค่ะเราเรียกว่า dexterity ที่ผิดปกติไปบางคนเนี่ยเราใช้ fine motor เล็กๆบางคนบอกว่าเขียนหรือบางคนเป็นนักวาดรูปบอกว่ารูปที่วาดมันไม่เหมือนเดิมมันเปลี่ยนแปลงไปแต่มันไม่ได้เห็นมากจากการที่เราตรวจร่างกายนะคะเขาก็บอกว่าการกระตุ้นไฟฟ้า สมองกระแสตรงเนี่ยอาจจะช่วยตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ อาจจะช่วยเรื่องของอาการนอกเหนือการเคลื่อนไหวก็อาจจะช่วยทำให้การนอนความจำดีขึ้นเช่นกันนะคะแต่ก็เหมือนกันก็คือส่วนใหญ่ยังเป็นการศึกษาที่เล็กอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอการศึกษาที่มากกว่านี้เพื่อยืนยันผลการรักษา ระยะยาวนะคะ สุดท้ายนะคะก็เป็นการกระตุ้นบริเวณอื่นเราคิดว่าพาร์กินสันเกิดจากสมองที่ผิดปกติใช่ไหมคะทำให้มี network ที่ผิดปกติมากมายเราก็คิดว่าเหมือนที่อาจารย์อนงบอกเรื่องของสั่นเนี่ยจริงๆไม่ได้เกิดจากแค่อยู่ในบริเวณสมองมันเป็นส่วนปลายอย่างเช่นตรงกล้ามเนื้อมีอะไรที่ผิดปกติเป็นเขาเรียกว่า peripheral loop นี่เราก็คิดว่าเหมือนกันเรื่องของการเดินนะคะก็อาจจะเกิดจากการที่มีการตอบสนองบริเวณปลายประสาทที่ผิดปกติไปนะคะนี่ก็ได้เป็น ผลงานของอาจารย์วรงพรนะคะ ก็เป็น young blood ของเรานะคะ จากในศูนย์พาร์กินสันนะคะ ก็ช่วยกันคิดค้นกันค่ะว่าถ้าเรากระตุ้นนะคะ ด้วยการที่ใช้ การสั่นก็คือ vibration หรือว่ามี pressure ลงไปที่บริเวณเท้าเหมือนการนวดเท้าของไทยนะคะ น่าจะช่วยที่ทำให้อาการเดินที่ดีขึ้น แล้วเราก็จริงๆได้มีการทำทดลองมีการศึกษาที่สนับสนุนแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังดูว่าถ้าเรา embed เข้าไปในรองเท้านี้อาจจะช่วยให้คนไข้เดินได้ดีขึ้น ก็จะช่วยในการเดินติดก้าวไม่ออกให้ดีขึ้นนะคะ ส่วนอันสุดท้ายเลยอันนี้เป็น propose ค่ะ ยังไม่ได้มีการศึกษาที่ชัดเจน แต่คิดว่าอาการอื่นๆ นอกเหนือการเคลื่อนไหวเนี่ยก็เป็นอาการที่ทำให้คนไข้เนี่ย disturb แบบบางทีอย่างเช่นท้องผูกถ่ายไม่ออกหลายวัน บางคนเนี่ยจะต้องแบบสวนเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ นั้นถ้าเรารักษาเราอาจจะใช้วิธีการกระตุ้น อาจจะกระตุ้นบริเวณหน้าท้อง ใช้ไฟฟ้าเนี่ยกระตุ้นเข้าไปโดยบริเวณประสาทอัตโนมัติตรงนี้อาจจะมี ช่วยได้ ซึ่งอันนี้อยู่ในระหว่างการรักษาไอ้โทษค่ะ อยู่ในระหว่างการศึกษาอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการศึกษาใหม่ๆที่คิดว่าน่าจะมีผลช่วยผู้ป่วยในอนาคตในโรคพาร์กินสันค่ะ
ค่ะก็เมื่อกี้เราได้ฟังการรักษาในแง่ของการเกิดอาการไปแล้วแล้วเราจะรักษายังไงใช่ไหมคะก็อย่างอื่นก็ยังมีในแง่ของการรักษาที่ตั้งแต่เริ่มต้นของพยาธิสภาพเลยว่าคนก็มีความ พยายามในการที่จะศึกษาว่าเราจะทำยังไงได้ตั้งแต่เริ่มต้นต้นตอของตัวโรคหรือเปล่านะคะก็ในณปัจจุบันที่ยังอยู่ในขั้นการทดลองเนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยยีนหรือว่าการทำสเต็มเซลล์หรือว่าการใช้ immunization นะคะซึ่งก็ในแง่ของ immunization กับสเต็มเซลล์เนี่ยณปัจจุบันก็ยัง มีข้อมูลมากกว่าในส่วนของ gene therapy นะคะเรามาดูกันว่ามันทำเกิดจากกลไกอะไรนะคะ back กลับไปที่ในแง่ของกลไกการเกิดโรคกันสักนิดนึงนะคะโรคพาร์กินสันตั้งแต่ฟังมาตั้งแต่เช้าว่ามันเกิดจากความผิดปกติของโปรตีนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า alpha-synuclein ใช่ไหมคะซึ่งจริงๆโปรตีนตัวนี้เนี่ยก็เป็นโปรตีนที่ปกติที่มีอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วนะคะแต่ปกติมันก็จะอยู่เป็นเหมือนโมโนเมอร์แล้วก็สามารถละลายน้ำได้วันดีคืนดีมันเกิดความผิดปกติขึ้นมาหลายๆกลไกซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดการฟอร์มตัวกลายเป็น โพลิเมอร์แล้วก็ ตกตะกอนกลายเป็น ตะกอนที่ชื่อเรียกว่า Lewy body นะคะซึ่งมันก็ทำให้เซลล์ตรงที่มันตกตะกอนไปเนี่ยมันเสื่อมไปซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดเป็นต้นตอของการเกิดโรคนะคะนอกจากเซลล์โปรตีนมันผิดปกติมันไปเกาะตรงที่ต่างๆแล้วเนี่ยการเกิดกับความผิดปกตินี้ในระบบประสาทเนี่ยก็ยังทำให้เกิดสารอักเสบต่างๆเกิดขึ้นนะคะแล้วก็การทำงานของเซลล์ต่างๆในแง่การ โดยเฉพาะตัวที่ใช้ไมโตคอนเดรียลเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำงานผิดปกติไป มันก็เลยนำมาซึ่ง หนทางในการที่เราจะคิดค้นวิธีการรักษาใหม่ๆต่างๆนะคะ อันที่เป็นณปัจจุบันที่เราก็ยังอยู่ในอันที่น่าสนใจ แล้วก็มี potential ที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือเป็น PD วัคซีนนะคะว่าการใช้ immunotherapy หรือภูมิคุ้มกันในการที่จะไปทำลายมันตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะว่าการที่ตัวโปรตีนที่มันก่อผิดปกติไปเนี่ยภูมิต้านทานมันเข้าไปป้องกันไว้ก่อนเพื่อไม่ให้มันทำไม่ให้เกิดการเกาะตัวที่ผิดปกติไปเนี่ยค่ะก็มีการทำทั้ง active immunization แล้วก็ passive immunization นะคะในแง่ active เนี่ยก็จะให้ตัวกระตุ้นหรือว่าแอนติเจนเนี่ยเข้าไปกระตุ้นตัวรับ แล้วก็สร้างภูมิต้านทานต่อตัวโปรตีน alpha synuclein ขึ้นมานะคะแล้วก็ส่วน passive เนี่ยก็จะให้ตัวภูมิต้านทานเข้าไปเลย ซึ่งทั้งสองชนิดเนี่ย ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาของมนุษย์ในระยะที่2นะคะกำลังจะเข้าสู่ในเฟสที่ 3 ซึ่งก็พบว่าในการที่ ติดตามในระยะสั้นเนี่ยก็พบว่ายังมีผลดีเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่ทราบว่าเราจะต้องใช้ในระยะยาวแค่ไหน หรือว่าผลข้างเคียงในระยะยาวจะเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้ก็ยังคงต้องติดตามต่อไป แต่ว่าก็มีการเริ่มทำการศึกษานะคะ สำหรับในตัวของสเต็มเซลล์ในการรักษาโรคพาร์กินสันเนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่านะคะมารู้จักสเต็มเซลล์กันนิดนึงก็คือเซลล์ที่ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะซึ่งได้จากส่วนต่างๆของร่างกายหรือว่า embryo ก็ได้นะคะ ในส่วนของสเต็มเซลล์ที่ใช้ในโรคพาร์กินสันเนี่ยอันที่มีหลักฐานก็จะเป็น embryonic stem cell กับ induced pluripotent stem cell นะคะที่มีหลักฐานมากที่สุด ส่วนอื่นๆในแง่ของ bone marrow ต่างๆนี่ก็อาจจะยังน้อยอยู่นะคะ ยังไม่ได้พบว่ามีความ ได้ประโยชน์ในกลุ่มผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะ ซึ่งเมื่อเขาได้ตัวสเต็มเซลล์มาเนี่ยก็จะไปเพิ่ม cell line ต่างๆ แล้วก็ไปโปรแกรมให้มันทำหน้าที่ต่างๆกัน ซึ่งของในส่วนของคนไข้พาร์กินสันเราก็ต้องการเป็นโปรแกรมเพื่อสร้างให้โดปามีนทำงานสร้างโดปามีนได้มากขึ้นใช่ไหมคะนั่นก็เป็นหน้าที่หลักที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็จะไป inject ในส่วนของ brain ซึ่งก็จะมีในหลาย ๆ ตำแหน่งที่เขาศึกษากัน ซึ่งจริง ๆ ก็ทำมาตั้งแต่ประมาณ 20-30 ปีแล้วนะคะ ซึ่งณปัจจุบันก็มีหลาย trial ที่ ทำการศึกษาเรื่อง stem cell แต่ว่าจริง ๆ มันก็ ยังมีข้อกังวลหรือว่าปัญหาที่ยังจะต้องติดตามกันต่อไป เช่น เราก็ยังไม่ทราบว่าชนิดของเซลล์ตัวอ่อนที่ไหนที่จะเหมาะสมนะคะ วิธีการปลูกถ่ายอะไรที่จะสร้างโดปามีนได้ในระยะยาว เพราะว่าเข้าไปเนี่ยก็จะมีการต่อต้านของร่างกายเกิดขึ้น ก็ทำให้เซลล์มันไม่ได้สามารถสร้างโดปามีนได้โดยตลอดนะคะ มีการของ การที่ใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ประสาทในบริเวณอื่นๆ แล้วก็ การควบคุมการเจริญเติบโตของสเต็มเซลล์เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่ที่อาจจะยังทำให้ต้องคำนึงถึงการใช้สเต็มเซลล์นะคะ ปัญหาการใช้จริยธรรมในการใช้สเต็มเซลล์ตัวอ่อนก็มีหลายๆคนที่ กังวลว่าคือการทำออกมาก็จะเป็นการทำให้ฆ่าเซลล์ตัวนั้นของตัวอ่อนนั้นไปนะคะในการที่จะเอามาใช้ ก็เลยยังเป็นปัจจัยที่อาจจะยังไม่ได้ทำให้สามารถใช้ได้ใน clinical trial นะ ยังไม่ได้เข้าใน clinical trial ที่ชัดเจนนะปัจจุบันนะคะ ส่วนวิธีอื่นๆ นอกจาก stem cell มีไหมนะคะ จริงๆก็มีคนพยายามจะหาวิธีหรือว่ายาหรือว่าสารที่จะทำให้โปรตีนที่มันเกาะกลุ่มไปแล้วเนี่ยมันเบรกมันแตกหรือว่ามันเล็กลงก็มีเหมือนกันนะคะ หรือว่ายาที่ตอนนี้อาจจะมีคนถามมาเหมือนกันว่ายาแก้ไอ ambroxol นะคะว่ามันช่วยไหมนะคะ ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษานะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็พบว่ามันอาจจะไปสามารถเพิ่มโปรตีนตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการกำจัดโปรตีน alpha-synuclein ที่ผิดปกติออกไปนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษานะคะ แล้วก็อื่นๆก็อาจจะมียาเพื่อเพิ่มการทำงานของไมโตคอนเดรียลบางอย่างที่เป็น uric acid นะคะ นะโดยสรุปก็จริงๆก็ยังไม่สามารถที่จะนำมาใช้จริงได้นะคะ ก็อาจจะต้องติดตามการศึกษาต่อไปในอนาคตค่ะ